สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ ข่าวสาร 2-3 วันที่ผ่านมาเรื่องการหายตัวไปของน้องจีน่า เด็กหญิงอายุ1ขวบ11 เดือน ซึ่งก็หายตัวจากกระท่อม อยู่บ้านห้วยฝักดาบนะครับหมู่ 16 ตำบลอินตะขิน อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ หายตัวไปวันที่ 5 กันยานะครับพบอีกทีคือวันนี้ 8 กันยา เกือบ 4 วันนะครับก่อนหน้านี้มีการจับกุมตัวในเสี่ยวซึ่งเป็นเพื่อนของพ่อ เขารับสารภาพว่าอุ้มไปปล่อยบนถ้ำนะครับ ที่หน้าปากถ้ำบนดอย โดยอ้างว่ามีเจ้าป่าเจ้าเขาบอกให้อุ้มไปสังเวยผีถ้ำ แล้วก็วันนี้เองนะครับเวลาประมาณเที่ยง 50 นาที ก็มีการเผยแพร่ภาพน้องจีน่า ซึ่งมีชาวบ้านที่ไปพบเนี่ยครับมีศักดิ์เป็นญาติฝ่ายแม่ของน้องจีน่าไปพบน้องจีน่าที่กระท่อมอยู่ห่างจาก บ้านประมาณ 2-3 กิโลเมตรนะครับไม่ไกลนะ ทางทีมค้นหาพอทราบข่าวก็ตามไปที่กระท่อมก็เจอน้องจีน่าอยู่ในสภาพแข็งแรงนะ แล้วก็สวมเสื้อผ้าวันที่หายตัวไป ก่อนที่ทีมค้นหาก็จะดูแลนะครับให้น้ำให้นม ก่อนส่งน้องจีน่าส่งโรงพยาบาล คุณแม่น้องจีน่าคือคุณมาลีเนี่ยนะครับอายุ 23 ปีเนี่ย ก็พอทราบข่าวว่ามีการเจอตัวน้องจีน่าก็ดีใจนะครับคนไทยทั้งประเทศก็ดีใจนะครับผมก็ดีใจแทนคุณแม่ด้วย ที่ได้เจอลูกสาว มันทำให้เราคิดถึงคดีก่อนหน้านี้นะครับกรณีน้องชมพู่ ท่านคงจำได้นะเป็นคดีใหญ่ทั้งประเทศ น้องชมพู่หายตัวไปลักษณะคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าน้องชมพู่ไม่ได้กลับมาสู่อ้อมกอดแม่ ต้องเสียใจแทนพ่อแม่จริงๆนะครับ แต่น้องจีน่าได้กลับมาสู่อ้อมกอดบนความสงสัยของผมและผมคิดว่าทุกคนที่ฟังข่าวสารนี้ก็ มีประเด็นน่าสงสัยหลายอย่างในระหว่างหายตัวไป 3-4 วันน้องจีน่าไปอยู่ที่ไหน ทั้งที่นายเสี่ยวถูกจับตัวนะครับคั้นสอบ2 วัน 3 วันนะฮะ ในระหว่างนั้น ต้องมีบุคคล ให้การดูแลน้องจีน่าเพราะว่าน้องจีน่าเด็กวัย1 ปีนะครับ11 เดือนเนี่ย ย่อมไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้และน้องยังแข็งแรงดีอยู่ แสดงว่าน้องก็ยังต้องได้กินอาหารนะครับแน่นอน แล้วใครที่ เอาน้องจีน่ามาไว้ที่กระท่อมหลังนี้นะครับ นี่เป็นเงื่อนงำนะที่ผมว่าตำรวจไทยก็เก่ง เดี๋ยวก็คงจับได้ว่าเบื้องหลังเบื้องลึกจริงๆแล้วเนี่ยเหตุการณ์เป็นอย่างไรเพราะตอนนี้เหมือนจิ๊กซอว์ที่ต่อไม่ติดนะครับ ใครฟังข่าวสารตอนนี้นะมีแต่เหตุ น่าสงสัยทั้งสิ้นนะครับ ก็เป็นข่าวสารที่น่าสนใจและที่สำคัญคือวันนี้เนี่ยผมก็ดีใจมากที่ ได้พบตัวน้องจีน่าแล้วก็ภาพที่ออกมาคนไทยทั้งประเทศนะครับ ก็แสดงความยินดีกับคุณแม่คุณพ่อที่ได้ลูกสาวคืนมานะครับก็เป็นข่าวดีนะครับหวังว่าทุกท่านคงจะ มีความสุขเหมือนผมนะครับ ลูกสู่อ้อมกอดแม่ ขอบคุณนะครับที่ท่านกรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ